สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้นุชน้อยนำโชคก็เดินทางมาติดตามแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของคุณยายจ่อยเนาะค่ะนุชน้อยได้ข่าวมาว่าคุณยายจ่อยนี่ฝันแล้วค่ะท่านผู้ชม คุณยายจ่อยนี่เป็นคนฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เป็นงวดที่3ของคุณยายจ่อยค่ะเพิ่นฝันเห็นผีแม่เพิ่นมา2งวด เลขก็เข้าทั้ง2งวดค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เป็นงวดที่3ของคุณยายจ่อย คุณยายจ่อยฝันเห็นผีแม่อีกแล้วค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ผีแม่มาหาอยู่บ้านค่ะ ผีแม่เพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภตัวใดกับคุณยายจ่อยเนาะค่ะก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของคุณยายจ่อยพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ กราบสวัสดีค่ะคุณยายจ่อยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะจ้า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 
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณยายค่ะ
อยู่มีแฮงเด้อ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของคุณยายจ่อยเนาะค่ะ คุณยายจ่อยนี่ก็เป็นผู้ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมรอบว่างหันคุณยายจ่อยก็ปล่อยตัวเลขไป95เนาะค่ะเนาะฝันว่าฝันเห็นแม่เนาะคุณยายเนาะ
แม่นค่ะแม่นแม่นแม่น
สองงวดแล้วค่ะท่านผู้ชมที่ฝันเห็นแม่ละเลขเข้าค่ะท่านผู้ชม รอบนี้คุณยายจ่อยเพิ่นสิฝันจั่งใดเพิ่นสิมีแนวทางตัวเลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชมเป็นงวดที่3เนาะ
จ้ะ
ก็ฟังนำคุณยายจ่อยนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม คุณยายฝันว่าจั่งใดคะ
ว้ายยายไปเฮ็ดปริวาสอยู่วัด มื้อนั้นก็มาเถิกแหน่ก็เฮ็ดหลายมื้อก็สิจบแล้วเหลืออยู่2มื้อสิจบแล้ว บัดนี้ ยายมาเถิกยายมานอนกลางเว็น นอนอยู่หน้าประตูนี่ล่ะ เปิดประตูไว้ก็นอนก็เปิดไว้อีหลี
อืม
นอน นอนกะว่าโดนอีหลีล่ะจนว่า จนสิฮอดบ่าย2พุ่นล่ะว่ะ ยายก็นอนอยู่ล่ะนอนก็บ่มันบัดแม่มาหา แม่มาหายาย
ค่ะ
เราว่านางไปไสเราว่าเอ้าข้อยไปวัดตัวแม่ก็คือปริวาส ว่าจั่งซี้ จะไปหยังมาหาตัวเราว่า แม่ก็ยืนอยู่ แม่ยืนอยู่ ไปหาแม่มาหาตัวบ่เห็นจักเที่ยแล้วว่ะ
อืม
เอ้า บ่เห็นจั่งใดลูกก็อยู่เรือนตัวไปวัดไปยังปริวาสที่
ค่ะ
ไป เว้าไปเว้ามาจักว่าเราว่าคุณแม่เมื่อเพิ่นเด้อแล้วว่ะ เมื่อเรือนเพิ่น
มันก็กลับ
เพิ่นก็กลับไปอยู่เรือนเพิ่นตัว เรือนเพิ่น
อืม ค่ะ
ก็เว้าว่าอย่างนี้ ว่าหูเมื่อจ้าหูเมื่อบัดนี้ เมื่ออะไรเมื่อแดนว่าบัดนี้ โอ๊ยกูคือฝันอย่างนี้บ่เคยฝันเห็นอีแม่ยังเว้นจักเที่ยแม่มีแต่ฝันกลางคืนเนาะ
ค่ะ
กลางคืนแม่ฝันอีหลีอันนี้แม่ก็ฝันอีหลีเป็นตนเป็นโต ย่างมาสวยบุญแม่เราผิวพรรณงามๆเลย
อืม
เราคนขาวงาม โอ้ยไปฝันเห็นอีแม่
ฝันเห็นแม่อีกรอบนี้
แม่นแม่นแม่
สามงวดซ้อนแล้วเนาะคุณยายเนาะที่ฝันเห็นแม่
จ้ะ แม่นงวดนี้มันยังเว้นวันพระครับ
ค่ะ บัดนี้ฝันเห็นแม่แล้ว เพิ่นมาหาแล้วมาซื่อๆนี่บ่คุณยาย
มาซื่อๆว่ามาหาซื่อๆเมื่อคนเดียวแล้วล่ะ
อ๋อก็เมือ ค่ะ
อืม
เขาก็มาบัดนี้แม่ก็เรียกมาชวนตัวเลขของแม่ล่ะ
ค่ะ
อืม
แม่ก็มาชวน ตัวเลขมันสิมีเก้ามีศูนย์บ่แม่ว่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะฝันเห็นผู้เฒ่าเนาะ
แม่พันเลี้ยงผู้เราบัดนี้ แม่ก็บ่ทันได้ตีเลขใส่กันดอก มานอนกลางคืนบัดนี้แม่บ่ได้ไปวัด เพราะว่ามันเงียบอันนี้ แม่บ่ได้ไป อันนี้แม่ก็นอนแม่ฝันซะแล้วฝันว่าเขาจะมาจัดงานอยู่ในวัด เป็นพระใหญ่ตาย
ค่ะ
สาธุว่าผิดกรรมนี้ไม่แห้งเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาบ่ได้ให้ลาไปซื้อเพิ่น ถ้าเราเพิ่นตายเขาเจ้าจะมาเผาอยู่วัด
อืม
สัตว์เงินเพิ่นบักงามสัตว์เงินสัตว์ทอง
อืม
คืออยู่ในเวียงในวังนี่ งาม คนก็หลายหลายแต่บ่มีบ้านเจ้าของนะ
เป็นสัตว์เงินสัตว์ทอง
สัตว์เงินสัตว์ทองพุ่มเงินพุ่มทอง
อ๋อ
เป็นแถวเลยแบบนี้
ก็มีปุ่มอีกปุ่มก็มี
แม่นสั่งงามยายโอ้งามมื้อนี้มีผู้หนึ่งเอิ้นยาย เขามาเจ้าเขามาว่าซั่น ยายก็ไปพร้อมลูกพร้อมหลานนี่ล่ะ
ค่ะ
เข้าไปไปกราบไปไหว้ยายให้ ยายหายนำเพิ่น
ให้นำอาจารย์บ่
ให้นำพระเพิ่นตาย
ให้นำพระ
แม่
ค่ะ
เพิ่นตายให้ห่วยร่นบัดนี้ออกมาหมู่เพิ่นว่าเจ้าคือให้เข้าไปจักแล้วเพิ่นเอิ้นข่อยไปก็เลยว่า
อืม
เบิ่งว่าแม่นคนบ้านเจ้าของ มีแต่คนทางอื่น อันนี้ยายหายก็หูเมื่อ
ค่ะ
น้ำตาไหล
หลายคนหลายบ่ยาย
คนหลาย
อืม
คนหลายอีหลีแต่บ่แม่นคนบ้านเจ้าของอะนะ
ค่ะ บ่รู้จักหน้าจักตาเพิ่นเลย
แม่บ่ฮู้ไผเลย ยายก็หูเมื่อแล้วหายหลายเนาะ
ค่ะ
บ้านนี้มาตีตัวเลขยาย
ยายมาตีตัวเลขว่าเพิ่นเป็นเบื้องสูงบาด
อืม
ยายก็เลยไปจับได้พุ่มเงินนั่นยายก็จับ
ไปจับไปบายอยู่ภูเงิน
แม่นยายก็เลยว่าให้ไป7 7คือว่า789ว่ะคือหยังแม่ก็ลงอ่ะ แต่ก็7 7 7 7 8 9 แม่นที่แรกยายว่าสิให้ว่าใจศูนย์ว่ามันเป็นเมืองสูง
789 เนาะ อืม
บัดนี้ ยายก็เลย คิดเบิ่งจังหนึ่งเนี่ยฝันเห็นแม่มันต้องมีศูนย์นำเนี่ย
ค่ะ
ยายคิดว่า
ค่ะ
ก็เว้ากันอยู่บ่ได้ใส่ใจ ว่าให้อยากใส่ใจดีร่างนำ
ค่ะ
ผู้เพิ่นมาเอาก่อนว่าสิสา
ค่ะ
ค่ะ
งวดนี้ใส่นำแน่
ศูนย์หยังล่ะคุณยาย
098ซะ
09
098
เอา098 ซะล่ะ
ค่ะ
ค่ะ 098
เพราะว่ามารอบก่อนในคลิปก่อนคุณยายให้ไป789แล้วก็
แม่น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 
189 เนาะ บัดนี้ก็เลยเพิ่มเติมเข้ามาก็คือ 098เนาะ
เพิ่มเติม แม่นลูกแม่น
ค่ะ
ค่ะ
ก็ยังแม่ก็ยังเลขตัวเดียวตัวเดิมๆอยู่
ค่ะ
ค่ะผู้อยู่ก็ยังมีเนาะยังอยู่
แล้วแม่ก็คิดเบิ่งจังหนึ่ง ฝันว่าเขาเอากระปูมาให้แต่ปานนั้น บัดนี้ยายใส่เนาะย้านเป็น0 089 980นี่บ่
ก็ฝันต่อบ่ค่ะคุณยาย
ค่ะ
แม่น
ฝันว่าเขาเอากะปูมาให้
แม่นจังว่ายายว่ามันเป็นจั่งใดคือวน
ก็เลขตัวเดียวกันเนาะคุณยายเนาะ
แม่นเลขตัวเดียวกัน
ค่ะ
ก็หมุนเล่นตัดเล่นเอาเนาะ
เออ แม่น
บัดนี้ความฝันที่ฝันเห็นแม่นี่อายุเพิ่นก็ออกไปแล้วเนาะคุณยายเนาะบัดนี้งวดว่างหั้นนี่เพิ่นก็ได้กินไปแล้วเนาะ
แม่น แม่น
กับข้าวกับน้ำที่เพิ่นอยากกิน
แม่น
รอบนี้ผัดมาหาอยู่เรือนมาซื่อซื่อนี่มา
มาซื่อๆมาหาซื่อมาเว้านำซื่อๆแล้วก็ไป
ให้เห็นซื่อซื่อ
ยามมื้อเว้นซ้ำบ่เคยฝันเห็นแม่ยามเว้นก็ยังเว้าแล้วก็ได้
ค่ะ บ้านเลขที่เด้คุณแม่
มันเลขที่ยายล่ะ62นั่นแหล้ว 62 ย้านมันเป็น
ค่ะก็กราบขอโทษขออภัยท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะบ้านคุณยายอยู่ติดถนนหนทางกับบวกกับเพิ่นมาทำการทำงานเนาะงานก่อสร้างอยู่แถวๆนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมก็อาจสิมีเสียงรบกวนแหน่ก็กราบขอโทษขออภัยท่านผู้ชมหลายๆค่ะ ค่ะบัดนี้คุณยายนี่มีตัวเลขเพิ่มเติมอีกบ่คะ
มีอยู่ลูกแม่ไปเฮ็ดอันนั้นทำความสะอาดอยู่วัดป่าแม่ไปเฮ็ดฐานไอ้ไข่ไอ้ไข่ก็อยู่สูงดอกแม่ก็เฮ็ดดีๆ
ค่ะ
เฮ็ดเช็ดไก่เช็ดงูเพิ่นงูเงินงูทองเพิ่นถุงเงินถุงทองเพิ่นน่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ทหารเพิ่นสององค์แม่เช็ดไก่อู้แม่ก็เว้าไปเว้าไปไปเนาะเว้าตามประสาแม่น่ะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าจะถือสมถือสาลูกหลานเด้อไอ้ไข่สิว่าเนาะยายก็เว้าไปมาขึ้นแล้วยายมานอนห่วยผู้ชายผู้บักงามเนาะโอ้ยยายยายว่าซั่นฮะว่าซั่นยายก็เว้ากันนี่ก็แต่ปีนหลังใส่กัน
ค่ะ
ค่ะ
ยายยายก็ปีนหน้าทางปีเพิ่นก็ปีนหน้าไปทางพุ่นจังซี่นะก็เว้ากัน
ปินไปคนละ
แม่นเป็นบ่คนละทางเลย
ทาง ค่ะ
บัดนี้ยายก็เลยว่าคิดเบิ่งจั่งหนึ่งคือสิแม่นเลขอ้ายน้องบ่เพราะว่ายายคิดนะ
ค่ะ
ค่ะ
ยายแค่คิดได้
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นละถามยายว่าเลขงวดว่าหันออกตัวใดเพิ่นว่าที่มันออกผ่านมาอั่น
งวดวัน
395นะ
ค่ะ
ค่ะ
ยายว่า395ยายวาจั่งซี้
ค่ะ
บ่เพิ่นว่าข้างล่างล่ะเราว่าข้างล่างอ่ะ43ยายวาจั่งซี้
ค่ะ
ล่วงไปก็บ่ปากบ่ติงไปอาลาดเอ้ายายว่าไปคือบ่บอกกันงวกไปหาก็บ่มี
ค่ะ
เป็นผีแม่นบ่ค่ะ
เป็นผีตัวแนวนั้นเนาะ
ค่ะ
แปลว่า
อีหลีเด้อหันข้างหันหลังใส่กันเลยเด้นาง
แปลว่าเพิ่นหาย แปลว่าเพิ่นหายตัวเนาะ
แม่น
ถามเรื่องเลขแล้วก็หายไปเลย
แม่นเออเพิ่นว่าเพิ่นเออคำเดียวมันสิหมายความว่าจั่งใดแต่ช่วยกันแหน่ติล่ะ
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ฝันจั่งซี้มันสิเป็นจั่งใดเพราะว่า
มันปีนหลังใส่กันนะคุยกัน
ผู้ชายเพิ่นมาถามว่างวดว่างหั้นเลขออกหยังเนาะคุณยายเนาะ
แม่นค่ะ
คุณยายก็บ่เคยฝันจั่งซี้จักเทื่อ
บ่
เป็นรอบแรกเนาะค่ะเนาะ
แม่นรอบแรกก็คือ
หรือเพิ่นสิมาย้ำตัวเลขบ่คุณยาย
หมู่คือเพิ่นสิมาย้ำที่เลขให้บ่
เพราะว่าเพิ่นมาถามหาเลขตัวเก่าเนาะ
เฮ้อนางแม่ว่าแม่คิดว่าเด้
เพราะว่า
คือเพิ่นมาย้ำบ่เพิ่นว่าน่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เลยมาคำนวณว่าลองมาเขียนเบิ่งเขากันเขียนไปเขียนมามันก็เลขตัวเก่า
ค่ะ
ค่ะแสดงว่าเพิ่นมาย้ำเลขว่ามันอยู่แล้วล่ะจั่งซี้เนาะคุณยายเนาะ เพราะว่า
ยายก็คิดว่าอยู่เพิ่นก็เพิ่น
เพิ่นมาถามหาเลขตัวเก่าเนาะ
ค่ะ
แม่เพิ่นถามมาเลขตัวเก่าว่าหันเลขออกตัวใดล่ะวะ
ค่ะ
ว่ายายก็บอกโลดแล้วเนาะ
ค่ะ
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 ยายบอก
แต่ว่าส่วนตัวของคุณยายคิดว่าจั่งใดคิดว่าสิเป็นจั่งใด
คุณยายคิดว่ามันเลขอ้ายน้องเลขพี่กับน้องเดี๋ยวสิบ่ห่างกันเด้อเลข
ค่ะ
คุณยายมักตัวใดคะ
มักตัวใดบัดนี้
อุ้ยยายมักอยู่เดี๋ยวนี้บ่098นั่นล่ะ
อืมค่ะ
098
098
098
ค่ะ
กับอันก็มักอยู่ตัวปล่อยไปก่อนก็มักแนวว่าเจ้าของว่าเพิ่นเบื้องสูงก็บ่อันนี้เพิ่นเนาะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เฮาก็เว้าตามอันนี้เฮานะ
ค่ะค่ะ
ก็มักได้อย่าถิ่มเด้โตเก่าก็อย่าถิ่มให้แม่เด้
ค่ะ
ค่ะ
เอาอันนั้น58นั่นย้ำลงไปเด้อ5885นั่นเด้อลูกเด้ออันเก่า
ค่ะ
ค่ะ
แม่น
แม่ก็ให้ไปบ่หลายดอกงวดนี้ก็ให้เพิ่นกลับเอา
อืม
จักเพิ่นสิกลับว่าจังใดแม่ก็แล้วแต่เพิ่นพิจารณา
ค่ะ
หมุนเอาเนาะคุณยายเนาะ
แม่นเพิ่นมักตัวใดก็ให้เพิ่นเบิ่งเอา
ค่ะ
มักอีหลีงวดว่าเป็นเลขสัญจรว่ามันยากบ่ก็สิว่ามันยากๆแน่นะแม่ย่างไปแบบบ่หันหลังกลับเลย
ค่ะ
อืม
จักว่าไปไส
อืม
แม่บ่หันหลังคืนมานั่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จังว่ายายว่าผู้เลขสัญจรมันเป็นคือรอบนั้นอีกแล้วยายว่ามันก็ยายว่า
ค่ะ
เลขสัญจรมันยากมันยากมันบ่ลูก
ค่ะ
นั่นล่ะ
ค่ะท่านผู้ชมกับพิจารณาเอาเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณแม่จ่อยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณตัวเลขและก็แนวทางความฝันของคุณแม่ที่แบ่งปันให้ FC ทางบ้านเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เราก็มาเบิ่งแนวทางตัวเลขของคุณยายจ่อยเนาะค่ะ คุณยายจ่อยนี่ก็แตกมา2งวดแล้วค่ะ งวดนี้งวดที่3งวดนี้คุณยายจ่อยเพิ่นให้แนวทางมาเนาะเลขตีจากฝัน 789 098 เพิ่มเติมเพิ่นก็5885บ้านเลขที่ของคุณยาย62ก็ให้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ก็หมุนเล่นตัดเล่นเอาค่ะงวดประจำวันที่1มีนาคม2567นุชน้อยก็ขอให้ท่านผู้ชมนี่โชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกับแนวทางตัวเลขของคุณยายจ่อยเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นุชน้อยก็ขอฝากช่องนุชน้อยนำโชคไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยได้เฮ็ดคลิปดีๆได้ติดตามแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันมาฝากท่านผู้ชมอีกเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ